ยามฟ้าสางณทะเลทรายคาลาฮารี ไก่ป่าตัวผู้เพิ่งเสร็จจากภารกิจในรัง เพราะตัวเมียปรับตัวให้กลมกลืนกับสีพื้นทรายได้ดีกว่า มันจึงต้องอยู่ยามตอนกลางวัน เพื่อทำตัวให้เย็นสู้กับอุณหภูมิ มันกระพือผิวหนังตรงลำคอ แลดูเหมือนพัด ห่างไปไม่กี่ไมล์ไก่ป่ากลุ่มหนึ่งมาชุมนุมที่บ่อน้ำเพื่อการดื่มน้ำประจำวัน นักล่าซุ่มอยู่ทั่วทุกแห่ง ฝูงนกไม่อ้อยอิงมันดื่มน้ำจนอิ่มภายในพริบตา ตัวผู้ที่มีลูกยังมีสมาชิกที่ต้องเป็นห่วง มันก้าวสู่น้ำลึก จุ่มขนพิเศษตรงท้องลงในน้ำซึ่งจะซึมซับได้พอกับฟองน้ำ ตัวผู้จะบรรทุกน้ำด้วยวิธีนี้ไปไกลกว่า30ไมล์ ที่รังลูกนกดูดน้ำจากขนของพ่อของมันด้วยสัญชาตญาณ ถ้าวันไหนไม่ได้ดื่มน้ำพวกมันจะตาย พ่อแม่สัตว์บางชนิดซ่อนลูกๆของมันไว้ในโพรงใต้ทราย ตัวเมียแคทไม่เคยออกจากบ้านโดยไม่สังเกตรอบๆตัวอย่างถี่ถ้วน เมื่อปลอดภัยแน่แล้วสมาชิกจึงได้รับอนุญาตให้ออกจากรัง มันจะเช็คจนนาทีสุดท้ายจากนั้นก็ได้ฤกษ์ออกควานหาอาหารเช้า รุ่นใหญ่ใช้ประสาทรับกลิ่นที่ไว ดมกลิ่นแมลงและสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่ใต้ดิน เมื่อได้เบาะแสของเหยื่อ มันจะไม่ยอมเสียเวลา ทรายอ่อนนุ่มจนกระทั่งการขุดเป็นเรื่องง่าย ถ้าฝึกฝนมาจนชำนาญ สำหรับบรรดารุ่นเล็ก การหาอาหารอาจทำให้หงุดหงิด แต่โดยจากการดูรุ่นใหญ่ เมียแคสตัวน้อยจะเรียนรู้วิธีล่าและอาจได้เศษอาหารในเวลาเดียวกัน